สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมีธรรมปิตินะคะ จากการฝึกฝนผ่านกระบวนการใช้ ประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจริงนะคะ พลังแห่งการชำระล้างนะคะมีหลายๆท่านที่บางท่านก็เป็นข้าราชการที่ เป็นหัวหน้าสำนักงานแล้วงานหนักมาก จนลืมเวลาที่จะดูแลตนเองนะคะและมาในคอร์สก็ได้ฟื้นคืนสุขภาพที่แข็งแรงกลับมา คืนสู่ความเป็นหนุ่มสาวที่กระฉับกระเฉงภายใน สองสาม วันนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นท่านที่ผู้สูงวัยนะคะต้องนอนไม่หลับใส่แพมเพิร์สแล้วก็มีอะไรอีกมากมายนะคะสามวันผ่านไปถอดแพมเพิร์สทิ้งเลยนะคะค่ะก็ขอมารับฟังรายละเอียดนะคะจาก ผู้ถ่ายทอดให้กับพวกเรานะคะเรียนเชิญ
ทั้งสองท่านเลยที่พูดถึงเนี่ยเป็นชาวเต้าซิ่นที่ฝึกมานานหลายสิบปีมากนะคะ หลายสิบปีนี่คือไม่เกินยี่ กี่ปีเนาะ ก็เป็นเกินสิบปีน่าจะเกือบยี่สิบปีเหมือนกันนะคะ พี่เป้าอารีรัตน์นี่มาด้วยแบบเป็น เป็นพยาบาลแล้วก็เป็นปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นหัวหน้า เอ่อ ศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่า เอ่อ สำนักงานสาธารณสุขของ ของขอนแก่นนะคะ จัง ท่านตำแหน่ง เอ่อ ด้วยความที่ท่านตำแหน่งสูงมาก แล้วก็ภารกิจการงานท่านเยอะมากนะคะ จริงๆท่านก็นึกถึงเต๋าอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พยายามที่จะฝึกฝนแต่ท่านก็บอกมันบางทีมันก็ไม่ได้จริงๆนะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกที่มาศูนย์ฝึกเนี่ยท่านมาด้วยโรคกระดูกสันหลัง อ่า ต้องบอกว่ามัน น่าจะเคลื่อน กดทับเส้นประสาทแล้วถึงขนาดว่า น้ำไขกระดูกสันหลังมัน มันไหลปริ้นออกมาอย่างนั้นน่ะ เท่าที่ฟัง ฟังที่ท่านเล่าในครั้งเนี้ยนะคะ ซึ่งแบบค่อนข้างจะแบบนั่นมาก แล้วก็ท่านมาดีขึ้นแล้วก็หายจากการที่นั่งสมาธิเจ็ดวันที่บ่อพลอยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ภารกิจการงานเยอะเนี่ยแหละค่ะ ก็ มันก็ กลับมาเป็นอีกนะคะ แม้กระทั่งการนอนเนี่ย ท่านบอกว่า แค่พลิกตัวนะ มันเจ็บปวดรวดร้าวมากขนาดนั้นเลย คือแบบคิดดูว่านอนยังไม่เป็นสุขอะ คิดดูนะคะ ก็พอมา ในคอร์สชำระล้างจริงมันเป็นคอร์สที่มันผ่อนคลายสบายมาก แล้วก็ในชั่วโมงเต้นรำเนี่ยเราก็จะมีการแนะนำถึง อ่า การ เขาเรียกว่าการเต้นรำในท่าที่ถูกต้อง ซึ่งบางทีเนี่ยมันเป็นจุด ที่ทุกคนคิดว่า มัน มันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันไม่ เหมือนกับก็คือทำ ทำ ทำไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอแบบชี้จุดสักนิดหนึ่งว่า อ๋อ ท่านี้ทำแบบนี้นะ ท่านี้ทำแบบนี้นะ พี่เขาบอกว่า โอ้ มันดีมากเลย แล้วมันก็ทำให้แบบว่าจุดของเขาที่มันเจ็บปวด มันอุดตัน หรือว่ามัน มันกดทับเส้นอยู่เนี่ย มัน มันคลายออกได้เลย แม้กระทั่ง ใน เอ่อ ท่าที่จะต้องมีการก้มตัวยืดเหยียดที่แบบลงไปไม่สุดเนี่ย พอบอกเทคนิคแค่นิดหน่อยเอง พี่เขาก็ลงไปได้ถึงสุด และโดยเฉพาะท่าสุดท้ายที่หลายๆคนติดกันว่า เอ่อ ท่าเต้นรำอะค่ะ ที่จะต้องนั่งลงไป ท่านบอกปกติแล้วท่าน ท่านลงไม่ได้นะคะ แต่พอบอกคลิกปุ๊บ ท่านลงไปนั่งได้แบบสุดเลย ท่านก็บอก โห แล้วคือพูดได้คำเดียวว่า โห มันดีจริงๆเลย แล้วก็กลับไป เอ่อ ยังไม่ถึงวันที่หกด้วยซ้ำ ท่านบอกว่าตอนนี้อาการที่นอนแล้วพลิกตัวแล้วต้องแบบเจ็บจากอาการกระดูกกดทับเส้นประสาทหายไปแล้ว ทั่วทั้งร่างกายเบาสบาย แค่เจ็ดวัน แต่ต้องบอกว่านี่เป็นอานิสงส์ผลบุญของตัวท่านเองด้วยนะคะ ที่ ท่านทำงานเพื่อประชาชน เพื่อสาธารณสุข เพื่อความสุข เพื่อสุขภาพของ ของผู้อื่นด้วยเช่นกันนะคะ อานิสงส์ผลบุญนี้ถึงทำให้ท่านมาฝึกปฏิบัติแล้วเนี่ย ได้ผลดีอย่างรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญท่านเปิดใจกว้างค่ะ ที่จะยอมรับทุกคำที่พวกเราได้บอกกับท่านว่าทำอย่างนี้สิ ทำอย่างนี้สินะคะ ค่ะ นี่ก็คือเหมือนกับที่อาจารย์เจ้าอำนวยพรเดือนนี้เลยใช่ไหมคะ คือเปิดกว้าง ถ้าใจของเราเปิดกว้าง ไม่มีคำว่าอัตตา นะคะ ไม่มีคำว่าฉันถูกต้องเสมอ นะคะ เมื่อเรายอมน้อมรับ แล้วก็ ลองทำตามดูซิ ที่เขาบอกมา แค่นั้นเอง ท่านคลายหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดมาจากเพลง สดุดีเหลาจือคำแรกเลยค่ะ ที่ท่าย่อยแรกที่เราทำก็คือคำว่าขยายฐานจิตให้กว้าง เปิดใจให้กว้าง แล้วเราจะรู้ว่าเมื่ออัตตาของเราเล็กลงมากเท่าไหร่ เราจะได้สัมผัสถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตมากเท่านั้นนะคะ และอีกท่านหนึ่งก็เช่นกันค่ะ พี่จิตรานะคะ <laughs> เอ่อ อาอีจิตราดีกว่า ไม่ใช่พี่จิตรานะคะ อาอีจิตราแซ่ตั้ง อันนี้ก็ท่านเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ จุดรำมวยศูนย์ไทยญี่ปุ่นดินแดง ร่วมกับเฮียคิมนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ อ่า ศูนย์เนี้ยไม่ ไม่ได้ ไม่ได้มีที่จุดรำมวยนี้แล้ว แต่ว่าจะมีถ้าเป็นดินแดงก็จะเป็นที่โรงเรียนประชานุกูลแทนนะคะ ซึ่งท่านก็ห่างหายจากการฝึก น่าจะบอกว่าท่านมาตั้งแต่รุ่น รุ่นแรก รุ่นแบบ เอ่อ มุงจากเลยด้วยซ้ำนะคะ ยี่สิบกว่าปีนะคะ ท่าน ท่านบอกว่าอย่างนั้นว่ามาตั้ง ตั้งแต่รุ่นมุงจาก นี่คือแบบรุ่น รุ่นแรกเลยทีเดียว หลายๆท่านในที่นี้ก็คงน่าจะทันรุ่นนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ อืม หลังจากที่ไม่ได้ ไม่ได้มีจุดรำมวยแล้วเนี่ย ท่านเองก็ห่างเหินการฝึกไปเลยเหมือนกันนะคะ ล่าสุดที่ท่านเล่าให้ฟังก็คือท่านทานยานอนหลับเนี่ย สามเม็ดก็ยังไม่หลับ แล้วก็แบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าติดซีรีส์ ชอบเล่นมือถืออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยิ่งทำให้นอนไม่หลับใช่ไหมคะ คือพฤติกรรมของ ของชีวิตประจำวันเนี่ย มัน มันทำแบบสุดโต่งมากจนท่านแบบว่า สุขภาพเสียไปเยอะมากนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยมาได้ยินเพื่อนพูดว่า กินยานอนหลับเยอะๆเนี่ยมันไม่ดีนู่นนี่นั่น กลายเป็นว่าท่านตกใจแล้วก็ไปหักดิบ ทำให้อยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเดินแค่ไม่กี่วันนะคะ หลังจากที่หักดิบเนี่ย เดินเดินอยู่ที่ตลาดก็ล้มลงไปเลยนะคะ โชคดีว่า เอ่อ เพื่อน เพื่อนที่ตลาดเนี่ยช่วยไว้ทัน แล้วก็สามารถส่งโรงพยาบาลได้ทันนะคะ ก็ เอ่อ ก็อาจารย์อัยรินทร์เขาก็ เอ่อ พอดีท่านเนี่ยได้ไปรำมวย กลับไปรำมวยที่ราชานุกูลที่ที่ดินแดง อาจารย์อัยรินทร์กับพี่โอพันนีอะค่ะ ก็ช่วยกัน แล้วก็ทุกๆคนก็ช่วยกันชักชวนว่ามาสิ มาขอชำระล้างนะคะ มาแล้ว เอ่อ พลังชีวิตจะได้กลับคืนไปนะคะ ท่านก็กลัวมาก เพราะว่าหลังจากที่ท่าน เอ่อ กินยานอนหลับแล้วไม่ทานเนี่ย กลายเป็นว่าเหมือนกับ ระบบประสาทเนี่ยมีความ เหมือนกับสูญเสียความมั่นใจในการที่จะไปไหนมาไหนคนเดียว แม้กระทั่งการเดินทางนะคะ มาในวันแรกเนี่ย ยังต้องให้ เอ่อ มีคนเนี่ยไปส่ง เพราะท่านบอกว่าท่านไม่สามารถออกจากบ้านเองได้ คือกลัว มีความกลัวมากๆนะคะ แล้วพอไปถึงศูนย์ฝึกเนี่ย ก็จำไม่ได้ว่าบ้านพักตัวเองอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะบอกกี่ครั้งก็จำไม่ได้ แต่โชคดีท่านอยู่ข้างห้องพี่เป้า พี่อารีรัตน์เนี่ยแหละค่ะ ก็แบบช่วยกันดูแล อ่า จะออกจากบ้านก็เคาะประตูห้องมาเรียกหากัน แล้วก็จะไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศของรุ่นนี้ อบอุ่นเปี่ยมไปด้วย อบอวลด้วยความรักมากๆ เราตั้งชื่อรุ่นนี้ว่าอะไรคะอาจารย์โสภิน ยังอยู่ไหม ชื่อรุ่น มหัศจรรย์แห่งรักนะคะ ค่ะ ก็ด้วยความที่บรรยากาศแล้วก็ทุกๆอย่างที่ที่ฝึกฝนทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วที่สำคัญก็คือตัวของท่านเองเนี่ยมีปณิธานที่แรงกล้ามาก ท่านบอกว่า ท่านจะต้อง นอนหลับเป็นปกติให้ได้ และจะต้องถอดแพมเพิร์สที่ใส่นี้ให้ได้ ถ้าหากว่าทำได้สำเร็จท่านจะมาอีกนะคะ เราก็บอกว่าอย่าตั้งเงื่อนไข นะคะ ให้ปล่อยไปตามธรรมชาติให้สบายๆ แล้วก็แนะนำวิธีการ ที่จะผ่อนคลายแล้วก็ให้นอนหลับนะคะ ด้วยหกวิธีที่ท่านอาจารย์เจ้าเคยมอบให้กับเรานะคะ คืนนั้นเนี่ยก็คืนแรกเลยก็หลังจากที่ได้เรียนรู้ห้าเมล็ดพันธุ์อะไรกันไป แล้วก็บอกว่าอ่ะคืนนี้ท่านนอนก่อนนอนให้อ่านคัมภีร์นะคะ หรือจะคัดคัมภีร์ก็ได้สักหนึ่งบทหนึ่งจบอะไรก็ว่าไม่ถึงหนึ่งจบอะค่ะ ก็แค่หนึ่งบทสองบทก็แล้วแต่นะคะ ปรากฏว่าท่านทำตาม แล้วท่านก็ จากยานอนหลับที่สองเม็ดนะคะ ก็เหลือหนึ่งเม็ด แล้วก็หลับได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็วันต่อๆมาก็หลับลึกหลับสนิทมากขึ้น หลับยาวนานขึ้น จนแบบว่าจากหน้าตาที่หมองคล้ำ หายภายในแค่ สองสาม วัน แบบหน้าตาแบบสว่างสดใสมากนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็สามารถที่จะถอดแพมเพิร์สได้ ไม่ต้องใส่แพมเพิร์สในข้อศึกษาได้เลยนะคะ ก็ปิติยินดีกับท่านทั้งสองมากๆ แล้วก็ท่านอื่นๆเองเนี่ย ก็ อืม ต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ถึงแม้ว่าคนในโครงการเนี่ยจะมาแล้วมาอีก อย่างมีท่านพี่ท่านหนึ่งอะเขียนบอกเลยว่าเฝ้ารอคอยนะคะ ตั้งตารอคอยที่แบบว่าจะได้กลับมาพบกับเพื่อนๆในทุกๆเดือน คำอ่านนี้เนี่ยเห็นประสบการณ์นี้แล้วแบบซาบซึ้งมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาสาที่ทำในคอร์สชำระล้างทุกๆคน ขอบคุณทุกคนจากใจจริงที่มาร่วมคอร์สศึกษาปฏิบัติร่วมกัน มาฝึกฝนร่วมกัน รวมทั้งในสู่วันนี้ด้วยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนึกขึ้นได้พอดีเห็น
ค่ะ ค่ะ
เห็นรูปโปรไฟล์ของ ของอาจารย์ของพี่ของคุณนาจิตราเนี่ยนะคะ ท่านก็ในคือตอนแรกเนี่ยท่านก็แบบว่าต้อง
ค่ะ
อืม ในครอบครัวมันก็มีอะนะลิ้นกับฟันอะไรเงี้ยแล้วบอกพอท่านเล่าเล่ามาบอกโอ้โหสามีท่านดีมากเลยเฮียคิมนี่น่ารักมากเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายในชั่วโมงชำระล้างนะ ท่านก็ได้ชำระล้างด้วยนะคะ ในเรื่องที่แบบว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องในครอบครัวที่ว่าจุกจิกหยุมหยิมนะคะ แค่เอาชาวชามข้าวที่ท่านมักจะใส่แบบว่าไว้สำหรับกินเจ ซึ่งคนที่กินเจเนี่ยนะ อืม หนูว่าอาจจะเป็นคล้ายๆกัน เพราะว่าแม่ หนูก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่ตอนหลังท่านก็ปล่อยวางแหละนะคะ คือท่านก็ไม่ได้ว่าอันนี้ชุดนี้จะต้องแบบไว้สำหรับกินเจเท่านั้นก็คือใช้ได้ แล้วก็เพียงแต่ช่วงกินเจก็ ก็มาล้างสักสองรอบอะไรประมาณนี้ แต่ของอาเจ๊จิตรานี่แบบไม่ได้เลย อันนี้ฉันจะกันเอาไว้นะ สำหรับกินเจเท่านั้น ปรากฏ อ่า สามีท่านก็แบบเอาคงจะเป็นชามที่ ที่มันน่าใช้อ่ะ เขาก็อยากเอาไปใช้นะคะ ก็เอาไป ไปกินเกาเหลาเนื้อ <chuckles> นอกบ้านนะคะ ปรากฏว่าพอกลับมาก็ ก็มีการต่อว่าต่อขานกันสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ท่านก็บอกว่า อืม คิดแล้วเนี่ย เราก็ผิดเองนะ อืม จริงๆก็แค่เอามาล้าง ก็ใช้ได้เหมือนเดิม ไม่เห็นมีอะไรเลย กลับไปจะไปขอโทษนะคะ แล้วก็ได้ไปขอโทษกันจริงๆนะคะ เฮียคิมก็ยิ้ม <chuckles> มีความสุขนะคะ ที่ภรรยาที่น่ารักกลับคืนมาแล้วนะคะ แล้วก็จะน่ารักยิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ได้ครอบครัวปรองดองนะคะชีวิตมีความสุขมากยิ่งขึ้นกลับคืนมานะคะค่ะก็ขอขอบคุณทุกธรรมปิตินะคะและก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มารวมพลังกัน ในวันนี้นะคะขอให้อานิสงส์ของบุญทั้งหลายนี้สะท้อนแก่ อาจารย์จิตรานะคะและก็คุณเป้านะคะแล้วก็ทุกๆท่านที่นั่งสมาธิที่นี่นะคะมีความสุขเบิกบานมีครอบมีกายใจที่ปรองดองมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะและชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข ค่ะ